ว่าด้วยถุงมือนะคะ นิ้วนางนะคะ ที่หลังนิ้วเนี่ย ที่มันเคยอักเสบเนี่ย แล้วบวมแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลศีลแพทย์ด้วยประกันอุบัติเหตุเนี่ย มาทั้งหมดเนี่ยสามครั้ง สองครั้งนะเสาร์ที่จะถึงนี้จะเป็นรอบที่สาม ที่จริงเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยหายแล้ว สาเหตุที่มันปวดเพราะเนื่องจากเอาข้อศอก เท้าข้อศอกซ้าย เท้าเตียงนอนเอาตัวขึ้นจากเตียงนะคะ เพื่อลุกขึ้นมาฉี่นะคะ แล้วก็มันเริ่มกลับมาบวมใหม่ เพราะว่าเราใช้ข้อศอกยันตัวเราขึ้นมา นิ้วนางตัวนี้มาเช้านี้ขยับไม่ได้เลย ไม่สามารถเอานิ้วโป้งไปแตะมันได้เลย แล้วก็ความเจ็บของมันที่มันบวม เพราะว่าเส้นเอ็นที่นิ้วนางเนี่ยวิ่งไปถึงบ่าข้างแขนแล้วก็รักแร้นะคะ เมื่อวานนี้ก็ไปนวดแผนไทยมานะคะ แต่ว่ามันก็ยังบวมอยู่นะคะ บวมเป่งพอสมควรนะคะ แล้วก็นิ้วแข็งนะคะ แล้วก็ไม่สามตรงอย่างเดียวไม่สามารถที่จะงอมาแบบนี้ได้ วันนี้นี่ก็ใส่ไอ้ที่พยุงไหล่กับหลังนะคะ แล้วก็รวมทั้งที่คาดเอวที่พยุงก้นกบนะคะ แล้วก็เอวค่ะมันก็ดีขึ้น นี่สวมมาประมาณเกือบสามชั่วโมงแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ยังมือซ้ายนี่ไม่สามารถจะกำเกียร์รถยนต์ได้เลยค่ะ ไม่สามารถจะกำอย่างนี้ จะกลายเป็นอยู่อย่างนี้นะคะ แต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วนะคะ ยังไงขอบคุณมาก วันนี้วันที่สามพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดิฉัน ดอกเตอร์เพ็ญธิดา ทิพโยธาค่ะ